มีไฟฉายและเข็มทิศหน้าปัดบอกทุกอย่างครบ ไม่ว่าจะเป็นบอกเวลา บอกวันที่ บอกว่าวันนี้วันอะไร เดินไปแล้วกี่ก้าว อัตราการเต้นของหัวใจ บอกสภาพอากาศ บอกแบตเตอรี่ บอกว่าแฟนนอกใจ หยอกหยอก Aolon Watch naviR4 มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 1.43 นิ้ว ให้ความละเอียดระดับ HD มีระบบ Always On Display รองรับการแจ้งเตือนเมื่อมีข้อความเข้า และมีโหมดออกกำลังกายมากกว่า 100 ชนิด และมี GPS ที่แสดงแผนที่แบบเรียลไทม์ และยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อฟังเพลงผ่านนาฬิกาได้ และยังสามารถรับสายวางสาย และคุยโทรศัพท์ผ่านนาฬิกาได้เลย และยังมีอีกเพียบนะ ไม่ว่าจะเป็นวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดการนอนหลับ วัดออกซิเจนในเลือด วัดความเครียด เครื่องเล่นเพลง ระบบสั่งงานด้วยเสียง วัดสภาพอากาศ เข็มทิศ ความสูงและความกดอากาศ จับเวลา นาฬิกาปลุก เครื่องคิดเลข ค้นหาโทรศัพท์ ค้นหานาฬิกา แต่ค้นหาแฟนเก่าอ่ะไม่เจอหรอกนะ ใช้งานผ่านแอป Glory Fit Pro ใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android ในแอปจะบอกค่าต่างๆ เหมือนในนาฬิกาเลย เหมาะกับคนที่อยากออกกำลังกาย อยากวัดว่าวันหนึ่งเนี่ยเผาผลาญไปแล้วกี่แคลอรี่ สายนาฬิกามีมาให้ 2 เส้น และก็สายลุยสายเดินป่าเนี่ยไม่ควรพลาด เพราะว่าเนี่ยคือนาฬิกาสมาร์ทวอทช์